คู่หนึ่งเอเอสซีแดง ทีนี้ออกตัวระแวงแล้วทีนี้ พอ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  อยู่นิ่งๆไฟติด อ้าวไฟดับแล้วใช่ไหมเออ ดูดูกรรมการ กดดันทั้งกดทั้งดัน ดูไฟให้ดีดูไฟให้ดีเอา เอาแล้วคู่ชิง แต่ฟาวไปแล้วใช่ไหมแต่ไม่ได้ฟาวไม่ได้ฟาว
ได้ ไม่ได้กลับ
เข้าคู่ไม่ได้หัวหัวไม่ได้ อ๋อ
ไอ้คนปล่อยไฟอยู่ไม่ได้แล้วรอบนี้
แข่งกับคู่นี้ไฟ
ไฟไฟขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินขึ้นได้ไหมดูกันเอาเองดูกันเอาเองเอาแล้วน้ำเงินไฟออกตัวไม่ทันแต่การรู้สึกจะรอดต้องตัวที่ใจไปการขึ้นหลังแล้วตอนนี้ยังไม่รู้ ยังไม่ถึงจะฝ่ายยังไม่รู้จะไปฝ่ายไหนหรือฝ่ายน้ำเงินจะตอบตี
แดงหรือน้ำเงิน ล่องน้ำแดงเข้า
เอาไปเข้าไปชิงที่สองกันเลยนะครับไอ้ที่สาม
เด็กลงไม้เข้าไปครับฝ่ายแดงครับที่หนึ่งครับที่สองข้างนอกเบอร์ห้า
ส่วนข้างนอกเบอร์หนึ่ง อ่า ข้างนอกเบอร์ เอ้ามาดูคู่ที่สามกันระหว่างเป็ดวงไม้เบอร์สองกับข้างนอกเบอร์หนึ่ง ไปแล้วไปแล้วนี่ถึงจะไปคู่กันคู่กันคู่เลยครับหนีไม่หนีหนีไม่หนีตามไม่ตามดูชัวร์เบอร์เบอร์เรื่องต่อผมก็บอกว่าคู่นี้ออกตัวช้าไปครับแดงหรือน้ำเงินฝ่ายแดงเป็นข้างนอกฝ่ายน้ำเงินเป็นเด็กลงไม้เรื่องต่อผมไม่ประกันแต่ความมันผมรับรองรับรองมันแน่นอนแดงหรือ
น้ำเงิน เอาละครับแดงหรือน้ำเงินเข้าครับที่สาม แดงหรือน้ำเงิน
น้ำเงินเข้า
นะครับ แอล เอส เด็กลงไม้เบอร์สองเข้าไปครับที่สาม
ส่วนข้างนอกได้ที่สอง
โอเค คู่ต่อไปคู่ที่เก้าปล่อยได้
เอาไปแล้วครับคู่ที่แปดครับไทยเจริญแปดฝ่ายน้ำเงินนำอยู่เขเลยครับชุดเบอร์สามตามไปหวังจะแซงแต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่าครับสำหรับฝ่ายน้ำเงิน
คู่ที่สิบนะครับคู่ที่สิบลูกกตัญญูสองอยู่แดงน้ำเงิน
นำอยู่
อ้าวพร้อมไป แล้ว
ขอบคุณมากเลยครับตอนนี้กินไม่ไหวแล้ว
เอาละแดงใครจะแรงใครจะแซงก็คือว่าฝ่ายแดงเพิ่มทำไปน้ำเงินตามตามทันไม่ทันไม่รู้
เอาละครับตอนนี้ฝ่ายแดงสีส่งเสริมนำไปอีกแล้วลูกกตัญญูกวดจี้ไปแต่ยังไม่ทันครับคู่นี้
ยังไม่รู้เป็นใคร
แดงหรือน้ำเงิน ล่องน้ำแดงครับ เอาละครับคู่สิบเอ็ดนะครับจุดสตาร์ทคู่สิบเอ็ดเช็คให้ด้วยนะครับอย่าให้พลาด คู่
สิบเอ็ด
เทพอินเตอร์เบอร์สองอยู่น้ำเงิน เล็กยุทธยาเบอร์หนึ่งอยู่แดง ไฟดับแล้
ไอ้ควายดับอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้มันร้อนเหลือเกินเอาละครับดูที่ว่าจะเป็นแดงหรือน้ำเงินตอนนี้จะเป็นใครสู้กัน
ว โอ้โหดีไฟดับคึกคักคึกคักออกไปแล้ว
คู่ต่อไป
จะเข้า
สีส่งเสริมเบอร์เจ็ดกับไทยเจริญเจ็ด ล่องน้ำเงินเข้า
เทพอินเตอร์เบอร์สองเข้าไปครับคู่นี้
คู่ต่อไป
สิบสองครับคู่ที่สิบสอง
สีส่งเสริมตอนนี้มันมุงมืดไปเลยตอนนั้น เอา ไปแล้วน้ำเงินแซงแรงขึ้นไปแดงตามตามไม่ทันทันไม่ทันก็ยังไม่รู้ดูกันเอาเองว่าแดงหรือน้ำเงินจอดตี
เอาละครับดูกันยาวๆระหว่างเจ็ดเจอเจ็ดแต่มีเพียงหนึ่งเดียวจะเป็นไทยเจริญหรือว่าสีส่งเสริม
น้ำเงินเข้า
สีส่งเสริมเจ็ดเข้า
คู่ต่อไปครับช่างต้น
ของโยงเบอร์หนึ่งไทยเจริญเบอร์สองเบอร์สองนะครับเก็บตัวต่อคู่นี้
ของโยงเบอร์หนึ่งไทยเจริญ อ่าแล้วปล่อยคู่ที่สิบสามก่อนช่างต้นสอง คู่นี้ช่างแบงค์เบอร์สิบเอ็ดกับไทยเจริญเบอร์เก้าครับ ฟาวน้ำเงินฟาว จะโจคองโยงฟาวไปหนึ่งรอบ ยังไงต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนก็คงจะทราบเวลาเรียกชื่อ ดับแล้วไป ไปแล้วทั้งคู่ไปแล้วจะรู้สึกว่าฝ่ายน้ำเงินยังตามอยู่ฝ่ายแดงเริ่มหนีก่อน
เอาละครับไทยเจริญนำอยู่เสียหลักเล็กน้อยครับคองโยกตีตื้อขึ้นไปแต่ยังไม่ทันไทยเจริญตั้งหลักได้ตอนนี้แซงกลับไปอีกที
แดงหรือน้ำเงิน ล่องน้ำแดงเข้า
ไทยเจริญสองเข้าไป
เด็กลงมาหนึ่งน้ำเงิน ทีสองสามอยู่แดงอยู่แดงเบอร์หนึ่งทั้งคู่ชมชมคู่ที่สิบห้าก่อนนะครับ ช่างแบงค์เบอร์สิบเอ็ดกับไทยเจริญเบอร์เก้า ฟาว น้ำเงินฟาวน้ำเงินฟาว
ใครรู้ตัวว่าฟาวนะครับออกด้านข้างเลย
วนวนกลับมาเลยครับวนกลับด้านข้างออกมาเลย นะครับไม่ต้องไป
คือไม่ต้องไปปลายสนาม
ไม่ต้องไปไปสนามครับหนึ่งเครื่องร้อนสองเปลืองน้ำมันสามเสียเวลา
ใช่
นะครับ ละครับมาชมกันใหม่ครับรอบนี้ฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินฟาวไม่ได้แล้วครับช่างแบงค์ครับต้องระวังแล้วฟาวรอบนี้แพ้เลยครับ อันนี้ฟาวรอบสองใช่ไหม
ฟาวรอบสองฟาว
เอ็ม ฟาวรอบสองใช่ไหมแพ้เลยครับ
แพ้แพ้เลย
โอเคครับขอบคุณมาก ไทยเจริญเก้าเข้าไปเลยครับ
อ้าวมาลุ้นมาแรงดูที่ว่าใครจะแซงใครจะไหลดูคือว่าแดงขึ้นแล้วน้ำเงินตาม
อ๋อครับออกตัวน้ำเงินดีกว่าแต่ขึ้นกลางสนามรู้สึกว่าสีส่งเสริมจะเริ่มแรงขึ้นมาจะแซงได้ไม่ได้ดูปลายสนามได้อย่างเดียว
อ้า วยังไม่ถึงปลายสนามจะรู้ได้ยังไงจะเป็นฝ่ายแดงหรือฝ่ายน้ำเงิน ร่องน้ำ
แดงเข้าครับสีส่งเสริมไปแซงไป คู่ต่อไปช่างแบงค์สองน้ำเงิน แล้วคู่สิบแปดเตรียมตัวไว้เลยครับเด็กลงไม้สามกับสีส่งเสริมแปด
ช่างแบงค์อยู่น้ำเงิน และเดี๋ยวเด็กลงไม้ควบอีก อ้าว แดงหรือน้ำเงินยังไม่รู้กันตอนนี้ยังไหลแซงแรงขึ้นไป
น้ำเงินไปแดงรู้สึกจะแผ่วไปไม่รู้เป็นอะไรครับ แดงแผ่วไปแล้วน้ำเงินไปคันเดียว
อ้าว น้ำเงินเข้า
เด็กลงไม้สอง ไม่ใช่ขออภัย ขอช่างแบงค์สองเข้าครับเด็กลงไม้เป็นไรไม่รู้
อ้าวแล้วก็เด็กลงไม้สามกับสี่ส่งเสริมนะครับ
เบอร์แปด
เด็กลงไม้สาม
กับสีส่งเสริมเบอร์แปดครับ
อยู่น้ำเงิน สีส่งเสริม
เด็ก แปดอยู่แดง
แปดอยู่แดง
เด็กลงไม้เบอร์สามครับกับเบอร์สองน่าจะ คันเดียวกันไหม ไม่รู้ ครับเดี๋ยวต่อจากคู่นี้นะครับคู่ที่ สิบเก้า อ้าว ไม่ทันไม่ทันทันไม่ทันตอนนี้ เอาละครับดูที่ว่าซ้ายหรือขวาแดงหรือน้ำเงินจะเป็นสีส่งเสริมหรือว่าเด็กลงไม้ แดงเข้าสีส่งเสริม สีส่งเสริมแปดครับเข้าไปครับ